เฮ้ยพี่ป๊อปหนูอยากเข้าไปดูร้านในนี้หน่อยอะ
เข้าไปดูดิงั้นเดี๋ยวพี่รอหน้าร้านแล้วกัน
อรุณสวัสดิ์จ้า
อืม เอ๊ะ ทำไมเราต้องทำหน้าบึ้งตึงใส่ปาล์มแบบนี้ด้วยเนี่ย แล้วปาล์มจะรู้สึกยังไงล่ะ เรายิ้มแย้มหน่อยแล้วพูดทักทายแบบเต็มใจไม่ดีกว่าหรอ ฮ่าเรานี่มัน อรุณสวัสดิ์จ้าที่รักตื่นเช้าจัง ว่าแต่ กินข้าวเช้าหรือยัง
ยังค่ะ
งั้นเช้านี้ กินแซนด์วิชฝีมือพี่ดีไหม
เฮ้ยงั้นหนูขอไข่สองฟองนะ
โอ้โห ไอหมูอ้วนจะเอาไข่ดาวสองฟองเลยเหรอ
พี่ว่าไข่อ้วนฮะ
ล้อเล่นจ้ะงั้นเดี๋ยวพี่ไปทำแซนด์วิชก่อนนะ
เองนั่นแหละ อ้วน จะตาย เฮ้ยพี่ป๊อปหนูอยากเข้าไปดูร้านในนี้หน่อยอะ
เข้าไปดูดิงั้นเดี๋ยวพี่รอหน้าร้านแล้วกัน เดี๋ยว ไม่ใช่สิ กว่าเราสองคนจะได้มีเวลาออกมาเที่ยวด้วยกันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ แล้วทุกครั้ง ทำไมเราต้องทิ้งให้ปาล์มไปดูเสื้อผ้าคนเดียวด้วยล่ะ แบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับปาล์มมาคนเดียวหรือเปล่า จ้าเอ๋ ดูสิพี่ไปซื้ออะไรมา
ชาเขียว
ใช่จ้ะก็พี่เห็นว่าอากาศมันร้อนอ่ะพี่ก็เลยไปซื้อชาเขียวมาให้ปาล์ม อือหือ เลือกเสื้อผ้าเก่งซะด้วย งั้น เดี๋ยวปาล์มไปลองชุดสิเดี๋ยวพี่ดูให้เอาหลายๆชุดเลยนะ
ได้เลยค่ะว่าแต่พี่ว่าชุดนี้เข้ากับหนูไหม
อืมพี่ว่าน่ารักดีเหมาะกับปาล์มนะไปลองดูสิ
โอเคงั้นไปลองก่อนนะ
จ้ะ นี่ชาเขียว
โอเคงั้นหนูไปลองก่อนนะ
จ้ะ
ชุดนี้เป็นไงบ้างคะ
เข้ากันพอดีเลย
ชุดนี้เหรอคะ เป็นไง อืม พี่ป๊อป มุมตรงนี้สวยมากเลยอะถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม
อืมได้
พอแล้ว
ทำไมเราถึงไม่ให้ความร่วมมือกับปาล์มเลยล่ะ ทำแบบนี้ปาล์มก็คงคิดว่าเราไม่เต็มใจถ่ายให้ แล้วรูปที่ถ่ายก็คงไม่เป็นธรรมชาติแน่เลย ถึงว่าล่ะ ทุกครั้งที่ถ่ายรูปให้ปาล์ม ปาล์มถึงดูไม่ค่อยมีความสุขเลยอะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ปาล์มก็คงไม่อยากให้เราถ่ายให้อีกแน่เลย <coughs> อ๋อ ปาล์ม พี่รู้สึกว่าเมื่อกี้พี่ยังถ่ายได้ไม่ดีอ่ะงั้นพี่ขอลองใหม่ได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่า หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ชูนิ้วหน่อยสวยหนึ่งสอง
ไหน ขอดูหน่อย เอ้ย น่ารักมากเลยอะ
ใช่ไหมล่ะแฟนปาล์มเนี่ยถ่ายรูปเก่งมากเลยใช่ไหม
ที่สุดเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเซลฟี่กันดีกว่า นี่ไง
คู่รัก ต้องช่วยกันรักษาบรรยากาศที่ดีไว้ ไม่ใช่เฉยชาจนทำให้บรรยากาศเสียไป อย่าลืมทำแบบนี้กับแฟนของคุณบ้างนะครับ